ในแง่ของการวิเคราะห์กันบ้างนะครับอย่างตัวของ ไอ เอ เอ Consensus นะครับก็ให้ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยของSAMARTนะครับไว้ที่ แปดบาทสี่สตางค์นะครับแล้วก็มีประเมินนะครับว่ากำไรสุทธิเฉลี่ยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก เจ็ดร้อยสามสิบหก ล้านบาทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีนี้อันนี้ในมุมของ ไอ เอ Consensus ที่ออกมาครับราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ แปดบาทสี่สตางค์นะครับก็น่าสนใจนะครับว่าดูในช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะทำให้ตัวSAMARTเนี่ยวอลุ่มหรือมูลค่าการซื้อขายในแต่ละวันอาจจะเงียบหายไปบ้างนะครับและที่สำคัญคือราคาเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับก็อาจจะล้อไปกับเรื่องของ ในแง่ของสภาพคล่องที่มันหายไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะ ห่างหายไปเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะครับสำหรับตัวของSAMARTเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะแน่นอนแหละครับผลประกอบการอาจจะพอไปได้แต่สภาพคล่องในแง่ในแง่ของการซื้อขายอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะฮะก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะ นักลงทุนอาจจะไม่ได้เข้ามาลงทุนในหุ้นของSAMARTมากนักนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามดูนะฮะสำหรับปัจจัยเรื่องใหม่ของเขาเรื่องของการได้งานใหม่มาแล้วก็มันจะทำให้ มูลค่าของตัวSAMARTเนี่ยก็อาจจะมีการปรับมูลค่าเพิ่มขึ้นได้หลังจากงานใหม่ที่เข้ามานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับในแง่ของ เรื่องของตัวของผลประกอบการของSAMARTต่อไปนะครับกรณีของ บริษัทSAMARTคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้นSAMARTนะครับก็ดูเหมือนจะเงียบหายไปก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่า ในแง่ของการซื้อขายอาจจะเงียบหายไปแต่ในแง่ของ การดำเนินงานนะครับหรือว่า พื้นฐานอะไรต่างๆก็ถือว่ามีการพัฒนาที่น่าสนใจนะครับอย่างล่าสุดนะครับก็ไปได้งานใหญ่นะครับก็ สามพันสองร้อย กว่าล้านบาทนะครับก็เปิดเผยด้วยคุณวัชชัยวิไลลักษณ์นะครับรองประธานเจ้ารองประธานกรรมการบริหารนะครับของทางSAMARTคอร์ปอเรชั่นนะครับก็บอกว่าบริษัทเทด้านะครับซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทางSAMARTนะครับก็ ล่าสุดนะครับก็ได้รับงานก่อสร้าง สายส่งสถานีไฟฟ้าแรงสูงแบบครบวงจรนะครับก็แน่นอนแล้วครับว่าตรงนี้เนี่ยก็ล่าสุดได้งานใหม่มานะครับมูลค่าก็ประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่เข้ามาที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามูลค่าเบื้องต้นเนี่ยของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทแต่ถ้ารวมในแง่ของงานต่างๆเนี่ยล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามพัน กว่าล้านบาทนะครับก็ทำให้ปัจจุบันเนี่ยตัว backlog อยู่ในมือเนี่ยประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็แน่นอนแล้วครับว่าไอ้ตรงนี้แหละครับก็น่าสนใจนะครับว่าเบื้องต้นในเฉพาะไตรมาสสามแล้วก็ถ้าดูของเก่าเนี่ยก็ต้องบอกว่า รวมกันทั้งหมดในกลุ่มของSAMARTเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ในกลุ่มของSAMARTเองนะครับมี backlog ในมือนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทก็แบ่งเป็น สามพัน กว่าล้านบาท สามพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเทด้าซึ่งเป็นบริษัทลูกของเขานะฮะแต่ว่าโดยรวมของSAMARTเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการรอประมูลอีกนะครับสำหรับบริษัทลูกแห่งนี้นะครับก็คือเทด้านะครับก็จะมีรอประมูลในไตรมาสสุดท้ายก็คือช่วงนี้นะฮะก็ดูแล้วน่าสนใจนะครับสำหรับในแง่ของ SAMART นะครับซึ่งก็ก่อนอันนี้เราคงจำกันได้นะครับSAMARTเนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเป็นเป็นสายเทคพวกสื่อสารอะไรต่างๆแต่ว่าหลังๆเนี่ยนะฮะSAMART ก็มาเน้น แตกลายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะระบบไฟฟ้าแรงสูงนะครับก็ถือว่าเขาก็มีความชำนาญการตรงนี้อยู่นะครับก็ตรงนี้ก็ดำเนินการผ่านบริษัทลูกของตัวของSAMARTนั่นเองนะครับ ในแง่ของการวิเคราะห์กันบ้างนะครับอย่างตัวของ ไอ เอ เอ Consensus นะครับก็ให้ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยของSAMARTนะครับไว้ที่ แปดบาทสี่สตางค์นะครับแล้วก็มีประเมินนะครับว่ากำไรสุทธิเฉลี่ยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก เจ็ดร้อยสามสิบหก ล้านบาทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีนี้อันนี้ในมุมของ ไอ เอ Consensus ที่ออกมาครับราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ แปดบาทสี่สตางค์นะครับก็น่าสนใจนะครับว่าดูในช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะทำให้ตัวSAMARTเนี่ยวอลุ่มหรือมูลค่าการซื้อขายในแต่ละวันอาจจะเงียบหายไปบ้างนะครับและที่สำคัญคือราคาเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับก็อาจจะล้อไปกับเรื่องของ ในแง่ของสภาพคล่องที่มันหายไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะ ห่างหายไปเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะครับสำหรับตัวของSAMARTเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะแน่นอนแหละครับผลประกอบการอาจจะพอไปได้แต่สภาพคล่องในแง่ในแง่ของการซื้อขายอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะฮะก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะ นักลงทุนอาจจะไม่ได้เข้ามาลงทุนในหุ้นของSAMARTมากนักนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามดูนะฮะสำหรับปัจจัยเรื่องใหม่ของเขาเรื่องของการได้งานใหม่มาแล้วก็มันจะทำให้ มูลค่าของตัวSAMARTเนี่ยก็อาจจะมีการปรับมูลค่าเพิ่มขึ้นได้หลังจากงานใหม่ที่เข้ามานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับในแง่ของ เรื่องของตัวของผลประกอบการของSAMARTต่อไปนะครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นประเด็นที่ต้องติดตามดูเหมือนกันนะครับ